อ่า
มันเป็นข้อมูล
จารณาที่ว่าว่าว่า
สวัสดีครับวันนี้คนเกษตรคนต้องสู้ดูถึงสวนนะครับเข้ามาอ่าฟื้นฟูนะครับสวนทุเรียนหลังตัดนะครับที่บ้าน
หมูติด
อ่าพี่ก้อยนะครับพี่ก้อยพี่เขียวนะครับที่หมู่สิบนะครับ อ่าตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับมาฟื้นฟูด้วยอ่าตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับของดร.กรสุกเกษมนะครับแล้วก็ นาโนฮิมิแคลนะครับกลุ่มปุ๋ยเชื้อของกลุ่มจักรนะครับโดยคนเกษตรนะครับมาฟื้นฟูทุเรียนหลังตัดจาก มีปัญหาเรื่องการเสื่อมโทรมนะครับหลังจาก ปีที่ผ่านมานะครับฝนตก ชุกในพื้นที่นะครับเลยทำให้มีปัญหาเรื่องกลุ่มโรคนะครับแล้วก็ทางคนเกษตรนะครับ มาฟื้นฟูนะครับโดยใช้การนำพานะครับตัว อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของดร.กรนะครับแล้วก็ตัวกลุ่มจักรนะครับนี่ฮะเจ้าของสวนพี่ก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่เขียวสวัสดีครับอ่าตอนนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับก่อนฟื้นฟูนะครับอ่าของตัวกลุ่มจักรนะพี่นะแต่ว่าคือปุ้ยนะเราใส่สเต็ปแรกไปแล้วครั้งหนึ่งครับเมื่อที่กี่วันที่ผ่านมานะ
สิบห้าวัน
ประมาณสิบห้าวันนะ
อ่าประมาณสิบห้าวันนะครับแล้วก็ใส่ตัวกลุ่มปุ๋ยเชื้อ
อืม
แล้วก็ชีต อาร์ ดี สองห้าหนึ่งของดร.กรไปด้วย
ใช่
นะครับอ่าเราไปดูนะครับว่ามาทำคลิปนะครับก่อนฟื้นนะครับแล้วก็ ปฏิกิริยานะครับแค่สิบกว่าวันนะครับก็อ่านะครับ เริ่มนะครับ อ่าปลีเริ่มแตกออกมาแล้วนะครับเนี่ยฮะจากต้นที่ อ่าอาการนะครับอ่า ไม่แตะยอดแตะใบนี้มานานเลยใช่ไหมพี่ทีปัญหา
นานนานเลยค่ะมันจะออกหลายใบส่วนมาก
ครับ อ่าคือคือปัญหาหลักที่ว่าก้อนๆมาเนี่ยคือเราเนี่ยจะไม่ค่อยแตะยอดนะ
ค่ะ
ที่เราทำมาแล้วก็มันโทรมลงเรื่อยโทรมลงเรื่อย
จ้ะ
อืม
นะครับนะฮะก็ มาฟื้นฟูนะครับด้วย
แปลงไม่เลย
นาโนฮิมิแคลนะครับของตราไม้ขีดไฟ นะครับนี่ก็มาทำคลิปนะครับเดิมนะฮะใบก็จะเป็นฟ้าพี่นะใบเหล็กนะครับ
อืม
ค่ะ
นะเดี๋ยวคนเกษตรนะครับฟื้นฟูสาม step นะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณอ่าสองเดือนกว่าๆนะครับประมาณสองเดือนนะครับ อ่าเราไปดูต้นอื่นๆนะครับที่แปลงของพี่นะฮะปีนี้นะฮะทุเรียนนะครับ อ่าเสื่อมโทรมนะครับเช่นฝนมันเยอะนะครับอ่ะไปพี่พา
เดินเดินไปแบบนี้นะ
อ่าพาไปดูนะนี่คือทำคลิปนะครับก่อนการฟื้นฟูนะครับแล้วก็จะมาตาม ปฏิกิริยานะครับหลังจากใช้การฟื้นฟูเข้าไปนะครับ นะครับ ก็คือตอนนี้เราก็เอาตัวปุ๋ยเชื้อนะครับนะ
คือเชื่อน่าจะโกน
อ่า ปุ๋ยเชื้อนะปุ๋ยเชื้อไดโคนะครับคืออ่าป้องกันนะครับโรคทางดินแล้วก็เราทาลำต้นด้วยนะแต่ต่างไอ้ช่วยละลายน้ำเลยละลายน้ำ
ไม่ ส่งรอบเลยปีนี้มาตัวคนแล้วมันลวง
ช่วงเรามันในตกพ้นหลวง
อ๋อพ่นลำหลวงใช่ไหมอ่ะได้นะครับเราทาไปเลย
ค่ะ
มันมีเรือเรืออยู่มั้งติดติดเดี๋ยวนะ
ครับ ครับ
โอ้
เพราะเพราะที่ผ่านมาเราก็ หนักใจนะพอเจอสภาพที่ที่ทุเรียนมันเป็นแบบนี้นะครับ
จ้า จ้าจ้า
นะนะครับแล้วก็มาฟื้นฟูนะครับตั้งฟื้นฟูระบบดินเป็นหลักเลยนะครับก็แปลง
อันนี้ก็แน่งแน่งแตกเลยเหมือนกัน
อ่านี่ก็เริ่มเริ่มนะพอใส่ไปแค่สิบห้าวัน
อืม
นะครับนี่เราก็มองตรงนี้มาพี่นะ
อืม
นะครับมองตรงนี้ออกมานะครับเริ่มแตะนะครับนี่นะแล้วก็เดี๋ยวพอเราฉีดอาดีคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มราสนิมพวกนี้เดี๋ยวก็ค่อยๆใส่ขึ้นเลย
อืม
นะนะครับ
เออใบแววนี้นะใบนั้น
อ่าครับเนี่ยก็เราดูนะฮะอาการเดิมนะครับ เดี๋ยวทางคนเกษตรจะมาแก้ไขแล้วก็พี่แกจะใช้ของกลุ่มปุ๋ยนะครับของกลุ่มจักรไปทั้งระบบนะครับเพื่อฟื้นฟูทุเรียนแปลงนี้นะครับเพื่อให้ ใบ ได้มาสวยๆนะพี่นะ
จ้า
<laughs> ตอนนี้
ไม่แต่แต่ยศเดินแบบนั้น
อ่าให้ได้ให้ได้เหยาะ
ให้ทุเรียนกลับมาเป็นทุเรียนนะ
อ่าให้เป็นทุเรียนนะให้
จ้า
ให้มันเมื่อเมื่อตอนที่ว่ามันมันเศร้าๆนะ
จ้า ให้เป็นทุเรียนไม่ได้เป็นยางพารา
อ่าไม่ได้บัญยางพารานะครับไม่เอาไม่เอาต้นไม้กวาดนะ
จ้า
อ่านะครับ เนี่ยปัญหาเก่านะฮะนี่ก็คืออ่าทำคลิปไว้ให้ดูนะครับแล้วก็แปลงนี้นะจะฟื้นฟูเป็นแนวเกษตรปลอดภัยแนวอินทรีย์นะครับอ่ะไปดูต้นอื่นๆอีกนี่นะครับเนี่ยโดยรวมก็คือ อ่าปัญหานะครับใบเล็กนะครับไม่แตกยอดนะ
ยอดไม่เดิน
อ่ายอดไม่เดินนะครับแล้วก็โรคอ่าไฟทอปเทอร่านะครับ
ต้น ต้นช่วยกันข้างหน้า
อ่า
น่าช่วยนะ
นะครับ นี่ของพี่ก็เพิ่งอ่าเดินปุ๋ยไปแค่
นี่เริ่มมา
สิบห้าวันนะครับก็เริ่ม
นี่แตกแตกมาเลย
อ่า ครับจะว่าที่ผ่านมาคือปีนี้ไม่แตะไปหนิงอยู่หลายเดือนนะพี่นะ
ยิงหลายเดือน
ครับ
นานแล้วแหละค่ะมันมันจะออกช่วงช่วงช่วงปลายไปนี่อย่างเดียวมันออกแต่ปลายนี่
ครับ
อืม
ตอนนี้มันจะไม่ออกนะมันจะออก
อ่า อ่าแต่ที่ผ่านมาคืออ้อและใบก็เหล็กนะ
ใช่
จ่ายค่ะ
นะครับเดี๋ยวดูการฟื้นฟูของคนเกษตรนะครับนี่นะ นี่ก็คือสิบแค่สิบประวันนะครับแล้วก็คะแนงนะครับนะฮะ
อืม
ผมคะแนงนะครับ ใช่ไหมครับอ๋อตีกวางนะครับเนี่ยนะฮะ นะครับ แล้วก็กลุ่ม โรคนะฮะของ ไฟทอปเทอร่านะครับ
ตอนนั้นติดอยู่เลย
แล้วก็ ตัวฟิวซาเรียมนะฟิวซาเรียมทาแห้งๆก็คือเรื่องเรื่องปลายกิ่งก็เรา ตัดตัดไปเลยนะนะครับ เพื่อลดวงจรการระบาดของฟิวซาเรียมนะครับ
สารบัตร
ไปดูต้นอื่นๆอีกนะนะครับ
ตอนนี้ก็เยอะนะตอนนี้
ครับ อ่าเนี่ยเริ่มปฏิกิริยานะครับใบเริ่มไส้ขึ้นนะ
ค่ะ
ใบเริ่มไส้เวลาต้นจับก็จะรู้ว่าเมื่อก่อนมันซาซาแต่อันนี้ก็คือ
ใช่นะ
ครับเริ่มเลือนแล้วเนี่ย
อืม
อืมค่ะ
นะ
มันลื่น
นะครับนี่นะที่ใช้ตัว อ่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ
สองรอบ
อ่าเพิ่งฉีดไปสองรอบปีนะ
สองรอบค่ะ
ต้องรับ
อ่าเพิ่งฉีดไปสองรอบนะครับ
แต่จริงการรอบสามเนี่ยมันติดฝน
ก็ค่อยๆอ่าครับ
คนนะกันได้มากพี่ป่ะ
มันค่อยๆอ่าเปลี่ยนแปลงพี่นะคือ
ค่ะ
หน้าใบเนี่ยจากอ่าเป็นฟ้านะครับมันสังเคราะห์แสงไม่ได้นะพี่
อืม
นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าพอเราฉีดตัว อาร์ ดี นะครับตัวฮิมิกเข้าไป ใบก็เริ่มไส้นะฟ้าก็เริ่มอ้อซึ่งพวกนี้มันสังเคราะห์แสงได้พอสังเคราะห์แสงได้ก็คือกลุ่มยอดกลุ่มไรก็มานะครับ
มาปกติเลยนี่
แล้วก็ตัวทางดินเราฟื้นฟูด้วยอะมิโนฮิมิกนะครับของตาไม่ขีดไฟนะครับแล้วก็ป้องกันโรคด้วยกลุ่มปุ๋ยเชื้อไดโคนะครับของกลุ่มจักรนะฮะนี่อาการเก่านะนะครับเนี่ยให้ดูเป็นวิทยาทานกันนะครับ ว่าเราจะฟื้นฟู
พื้นพื้นตัวนี้สวยเลยนะ
ครับ
ใบดำนะ
อืม เนี่ยไปดูนะ
วันนี้ไม่ได้ตัดหญ้าดีรก
อ่าก็ถือว่ามันมันเป็นเป็นทางแปลงนะก็พี่นะ
กาทางแรง
นะครับ อ่าแล้วก็ของพ่อฝ่ายนู้นะครับก็คือ อ่าเหมือนกับ มันระบาดไปทางแปลงเลยนะปัญหาเดียวกันหมดเลย นะครับเนี่ยก็ มาฟื้นฟูให้พี่เขานะครับที่
ตอนนี้เริ่มแตกมากัน
อ่า แต่นี้เขาเรียกว่าบ้านเนินอะไรนะพี่
เนินสันติ
อ่าเนินสันตินะครับอีกฝั่งลูกเข้านกก็ชายแดนพม่าใช่ไหมพี่
ครับ
อ่านี่อยู่บนเขา
ทีนี้ก็เรียกว่ากลุ่มระโนดบน
อ่านี่คือกลุ่มระโนดนะครับที่เดิมอ่าอยู่อ่าระโนดนะครับอยู่สงขลาแล้วก็มาทำสวนทุเรียนที่จังหวัดชุมพรนะครับอำเภอท่าแซะนะครับมาทำอยู่ก็หลายปีแล้วพี่นะ
ระโนดบน ห้าปี
อ่ามาทำอยู่หลายปีแล้ว นะครับ
ตั้งแต่อยู่ตั้งแต่
อ่าแล้วมาอยู่เกนะครับแต่ว่าตั้งที่ทำมาคือไม่เคยเจอสภาพ
ไม่เคยนะ
ไม่เคยเจอสภาพแบบนี้นะนะครับซึ่งก็ อ่าก้อนหน้านี้คือเราก็อาจจะทำ อ่าอ่ากลุ่มเคมีมามามาค่อนข้างที่จะนักใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าคือปัญหาก่อนนะฮะก็ใช้อ่ากลุ่มเคมีมานะครับแล้วก็ทางของเกษตรมาแนะนำฟื้นฟูให้โดยใช้อ่าเป็นแนวเกษตรปลอดภัยนะครับใช้อินทรีย์นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูต้นล่างๆอีกนะฮะที่มีปัญหานะครับข้างบนก็อาการเดียวกันนะครับอาการเดียวกันหมดเลยนะฮะทั้งแปลง
อาการเดียว ทางแปลง
นะครับ หลายร้อยต้นนะครับทั้งอ่าสามแปลงตรงนี้นะครับของพี่เขา
อืม
นะครับ ซึ่งช่วงนี้พอว่ามาเปลี่ยนเป็นเป็นตัวอ่าอินทรีย์ซึ่งเราชีดนี้ บายใจขึ้นไหมไม่ต้องปิดหมูปิดปลา นะ
ค่ะ
อ่าไม่เหม็นนะครับ
ไม่เหม็น
อีกอย่างนึงคือไม่อันตราย
ใช่
อ่าพอเราชีดเข้าไปก็คืออาจจะมาก้อนก็คือเคมีเราก็วิตกตัวเราเองด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี้ยเรามาใช้อินทรีย์จิตใจเราก็ดีขึ้น
ใช่
ต้นไม้ก็มาต้องดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ
ถูกไหม <laughs> เราไปตามจิตใจเราอะนะกับเนี่ยก็ใบเริ่มไส้ใช่ไหมใบ
ใช่ หมดไป
ไอ้นู้นมันคือมันเก้าเกินก็เดี๋ยวก็คอยไส้เข้าไปนะฮะเนี่ยปัญหาที่ใช้อ่ากลุ่มเคมีแล้วก็ตกค้างนะครับนี่ฮะ
ใบมันนั่น
อ่ามันสังเคราะห์แสงไม่ได้พี่กับพอสังเคราะห์แสงไม่ได้อาหารมันไม่เดินนะครับปัญหาก็คือจะเกิดให้ที่เราเห็นแบบนี้
แต่ของแซงไม่ได้ อืม
นี่ใบนี่นี่ใบเป็นใบไม้แล้วนะ
นะครับ อ่าครับคือมันมันใบเก้าแล้วแต่ว่าคือมันยังไม่ทันขึ้นฟ้าเลยเราชีดนี้
สอง
อ๋อ
เข้าไปก็ก็มันก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะลืมลืม
อันนี้คือมันเก้านานแหละไม่ได้ทิ้งครับพี่นะครับจริงๆมันต้องทิ้งแหละชุดใบพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อืม
นะฮะ
นี่บอกอายอดออกมันมันจะทิ้งใบนี้เลย
อ่ามันเริ่มเริ่มทิพทิ้งให้เราไล่ชุดใบนะครับนี่ก็เป็นการฟื้นฟูใน สเต็ปแรกนะครับของสวนนะของพี่เขานะครับที่ เนินสันติที่นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาท้ายตอนช่วยขี้นะ
ครับก็คือมันต้องมาตามสเต็ปผีนะครับ เนี่ยปัญหาของ นะครับ ไฟทอปธอร่านะครับ แล้วก็ใช้ตัว อาร์ ดี สองห้าหนึ่งแล้วก็ตัวปุ๋ยเชื้อนะครับทานะครับป้องกันยับยั้งนะครับเดิมก็มีปัญหาเรื่องการ นะเราฟังเข้มนะคือเรื่องเข้มนี่เราฟังมาแล้ว
ไม่ค่ะ
ไม่
<laughs> นะ
เลิกเลิกเลิกตั้งแต่ผีทั้งนั้นไม่ได้
ไม่ไม่
อ๋อคือคือไม่ใช่ว่าก้อนนานี้มาก้อนเนี่ย
ไม่ได้ทำเลย ไม่ไม่ใช่หลายปีแล้วค่ะ
ไม่ไม่ใช่ซึ่งไม่ใช่เนี่ยก่อนขอบ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าเราก็เคยใช้กันฟังเข้ม
ใช่ค่ะ
อ่าเคยใช้กัน
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนสมัยก่อนนั้นเยอะอยู่
อ่าอ่าใช่ครับนะครับนี่คือกลับ
นี่แตกแตกความเข้มไป
อ่ากลับมาลดพัฒนาการของต้นไม้นะ
อืม
ค่ะ
กลับคืนสู่ธรรมชาติโดยใช้กลุ่มอินทรีย์นะครับเดินจะเห็นว่าทุเรียนเล็กเนี่ยมันจะเปลี่ยนไวนะครับถ้าเป็นชีดนุ่มนะสามสี่ครั้งมันจะเปลี่ยนกลุ่มใบมันจะเปลี่ยนไวนะครับ
อืม
ทุเรียนใหญ่เนี่ยคือมันใช้กำลังฮิตนะนะ
ใช้เวลาเองนะ
อ่าใช้เวลาฮิตนะครับแต่ก็คือจะฝืนได้ทุเรียนเล็กจะไวครับเดี๋ยวพี่พวกเนี้ยอ่าเมื่อกี้วันพี่ก็เห็น
นั่นน่ะมันตอนนั้นนะตอนนั้นใบไม่เรื่องเลยเมื่อก่อนใบเรื่อง
อ่ะ อ่ะไปดูนะอ่ะตอนไหนพี่
นั่นแหละค่ะตอนนี้ตาราง
อ่าตอนตอนนี้นะครับ
ค่ะมันมันเป็นนั่นแหละเป็นแผลเป็นใบเรื่องหรือใบ
อ่า
นี่ไม่เรื่องเลย
ครับ นี่ก็มีกาแฟด้วยนี่กาแฟนี้ใช่ไหมครับนี่
กากาแฟ
ที่จะที่จะเอาอ่าปุ้ยมาใส่กาแฟ
ใช่ค่ะ
อ่าครับ
จะจะไม่เอาแล้วแล้วแต่แฟนว่าเอาไปทักคิดละ
เอาไว้เถอะครับนะคือ
เออแกว่าดีว่าการไหลได้วะ
คือตอนนี้มันไม่ได้พังอะไรนะครับเพราะว่าทุเรียนก็ไม่ได้พังกาแฟกาแฟก็ไม่ได้พังทุเรียนนะ
ใช่พอทุเรียน
ถ้าตัดทิ้งเม็ดไม่มีอะไรแล้ว
อ่าครับถือว่าเป็น
กาแฟมันอยู่ใต้ทุเรียน
อ่าใช้เพื่อว่าได้ค่าปุ้ยค่ายาได้ไปรักษาทุเรียนแล้วนะครับนะ
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ ค่ายกาแฟมาลงทุนดูเรื่องนะ
อ่าถ้าว่ามาก้อนเนี่ยอาจจะต้นเหล็กมันไปพังไปได้พี่นะนะครับเดี๋ยวนี้คือการผสมผสานแบบนี้ครับดีนะครับมันเป็น
ใช่ค่ะ
แบ่งผสมผสาน
พึ่งพากันนะกาแฟก็
ปีมันไม่ใช่เยอะสิอ่ะไม่นี่
อ่าครับกาแฟก็สวยๆนะฮะนะครับ
ตัดเยอะ
เนี่ยนะครับ นะครับต้นนี้พี่นะที่ว่าเป็นแผลนะครับเดิมเรื่องนะพี่นะ
ตอนนี้ค่ะตอนนี้เป็นแผล ใบเลื้องแต่เล็ก
ครับ
แต่เล็กใบเลื้องนี่ไม่เลื้องค่ะ
ครับ นี่ฮะก็ มาทำคลิปนะครับเป็น อ่า วิทยาทานนะครับว่า การ ที่เราใช้กลุ่มเคมีหนักนะครับปัญหาของทุเรียนนะครับจะเกิดอาการแบบนี้เยอะนะครับนี่นะฮะนะครับแล้วก็เราก็มาฟื้นฟูนะครับเป็นแนวเกษตรปลอดภัยนะครับ นะฮะ ซึ่ง มาทำคลิปวิดีโอนะครับ ก่อนฟื้นฟูเลยนะครับนะฮะ นะครับก็มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเนี่ยการเสื่อมโทรมของทุเรียนแล้วเราก็มาฟื้นนะครับลดพัฒนาการทางด้านกลุ่มเคมีนะครับคือไม่ให้ใช้เคมีเลยแม้แต่สักอย่างไปนะ
ค่ะ
นะครับตอนนี้นะคือมันจะไม่ได้ใช้เลยเวลาพ่อมฟื้นฟูเนี่ยนะครับ ปุ๋ยสูตรเคมีก็ยังไม่ให้เดินนะครับนะคือใช้อินทรีย์แล้วก็รักษา ฟื้นฟูสภาพกลุ่มดินนะครับคือสร้างระเน้นสร้างระมาก่อนนะครับ
ใช่
เดี๋ยวพอระบบระอะไรมันแข็งแรงมันเริ่มกินอาหารใบเริ่มเกี่ยวขึ้นก็เราก็ทำใบทำไรนะครับตามระบบนะครับ
ใช่
นะเพราะว่ามารับก้อนที่เดินดูก็มันจะค่อนข้างที่จะเลื่องซะเยอะนะครับนี่คืออ่าค่อยๆปรับมันแล้วนะทุเรียนเล็กก็ ทุเรียนเล็กก็ปรับแล้วนะครับนะไปดูใบในนะครับเราได้มาเรื่องมันเลย
ทุเรียนเล็ก ปรับเลย
นะครับนะ นะค ก็
แต่ว่าตอนนู้นอย่าไปใต้นะ
เอาท่ายยังท่ายได้นะตอนนี้
ซื้อแล้วนั่นน่ะ
<laughs> พอผมก็ซื้อไปปลูกแล้ววันนั้น <laughs> นะครับเนี่ยฮะก็
อันอันมาอันมามาลี่มีแต่ใบ
อ่า อ่าอ่าเขาเรียกเขาเรียกกันช่อง
กันจ้อง
อ่า
อ๋อ
เนี่ยก็
เอากันจ้องแบบนั้นน่ะดิ
ก็ อ่าก็ไม่เป็นไรนะนี่นะฮะตอนนี้เขาก็ อ่าเริ่มปลูกกันนะครับเป็น อ่า ค่านิยมนะ
เศรษฐกิจตัวใหม่
อ่าพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับตอนนี้ต้นพันธุ์ก็แพงพี่นะ
ฮะ
ว่าต้นพันธุ์มันแพงอยู่วันนั้นผมซื้อต้นไร่ร้อยอยู่
ใช่
นะครับเนี่ยนะครับ ก็ปลูกไว้ดูเล่นนะพี่นะ ปลูกไว้ดูเล่นนะครับ
ดูเล่นดูเล่น
คือได้ได้หมูกับเพื่อนบ้างนะครับว่า
แต่บ้านยังเหมือน
ฮะ
แต่บ้านมีเหมือนเลยนะ
ผมเพิ่งซื้อมาสี่ต้น
นี่ปลูกนานแล้วก็ให้มา
<laughs> รู้ อ๋อครับ
ยอมเลย
เอาไว้ชงน้ำร้อนกินนะกินแทนใบชา
นั่นนะ ก็ก็ทำหญ้าเกได้ไหมเนาะ
อ่าใช่ครับ
คือว่าเป็นหญ้าดองหญ้าได้
อ่าเราเราไม่ได้ปลูกเป็นแปลงนะหรือเราไม่ได้ปลูกทำการค้า
เราบึ้ง ใช่
นะครับเราปลูกไว้ดูเล่นนะครับไว้ใส่แกงใส่ไรนะครับอ่าอย่างไรก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกด
เล่น
subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่อง YouTube แบบแนวเกษตรปลอดภัยนะครับวันนี้มาฟื้นฟูนะครับอ่าสวนนะครับของอ่าพี่ก้อยนะครับพี่เขียวที่อ่าเนินสันติสันตินิมิตนั่งนี้นะ
ทันทีหนึ่ง
สันตินิมิต อ่ามู่อะไรของรับร้อนนะพี่
หมู่สิบ
หมู่สิบตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะ
จังหวัด
จังหวัดชุมพรนะครับเพราะว่าตำบลรับร่อนี่กว้างมาพี่นะ
กวาง
ครับตั้งแต่
ยี่สี่หมู่บ้านยี่สี่หมู่บ้าน
หยิบสี่หมู่บ้านนะ
แต่ตาข้าม
อันนี้คือคือสุดตำบลเลยใช่ไหม
ตำบล
อ่านะครับ ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับอ่าพี่แค่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าพี่ก้อยนะครับอ่านี่เจ้าของสวนนะครับอ่ามาลองอ่าทำฟื้นฟูนะเดี๋ยวให้โดยให้ยิ้มได้นะ ตอนนี้ชิดยาไม่แม่นก็คือยิ้มได้แล้ว
ยิ้มได้ปืนนี่กลับมาเลย
<laughs> ไม่เอาไม่เอาก็เอาตามเอาตามสเต็ปนั่นนะครับนะคือมันฝืนได้นะเดี๋ยวกาแฟกาแฟตั้งแต่ชิดอันนี้ใบจะใส่หมดนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับพี่ก้อยสวัสดีครับ
ค่ะ
นะผักชีข้างบนก็มันลงกาแฟได้นะครับช่วยเสริมสร้างในกาแฟไปได้ส่วนหนึ่ง นะครับ